หินมาทรายมานะคะ มันอยู่ใกล้เนาะ
ห้องครัวห้องครัว
ข้างหน้าด้วยไง
หิน เราก็จะไปช่วยกันนะคะคุณหิน หินต่อต่อต่อ มามามาต่อ
พักอยู่นะคะทางหินทางทรายเนาะ
อยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็ได้
เอาอยู่ไม่อยู่ก็เรื่องของเจ้าว่าแต่เจ้าไปสร้างใส่
ในบ้านในบ้านไร่
เนาะแม่เนาะอยู่ไม่อยู่ก็เรื่องของพี่นวัด
ก็เลือกเอาเลย จะอยู่
พลังมดต้องต่อ
พูดจริงเปล่า
เออพูดจริง เขาไม่ไล่หนี
ใครจะไปได้บ้านของหนู
เขาบอกว่าเราเกะกะ
อย่าบังหนู กล้องเยอะแยะเลย
หมดยังอุ้ย มาตรงนี้ยังมีกล้องอีกนะ
เรา
กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ
แล้วนะ
โคตรเก่งเลย กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านกาแฟมีอยู่ไหม
ไม่รู้หนูไม่ได้ออกไปเลย
อยู่นี่อยู่เขาซื้ออยู่ค่ะเมื่อวาน
ไม่ซื้ออยู่แต่ว่ามีเน็ตไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยก็ขอกับเขานี่แหละค่ะบ่าวต้นเจ้าระบบ
มันบ่ไป
แล้วในจะมีอะไรนี่ล่ะ มุนร้ายไปนี่แล้วมันยังมีแห้งอยู่เนาะ แห้งกระตุกคนก็เอาแห้ง
ดีกว่ารอ2 ชั่วโมงเมื่อวานนี้
94 24
บอกอย่าโยนอย่าโยนโยน
12
ก็เร่งรีบเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ FC ทุกท่าน ตอนนี้ก็รอปูนเนาะ ปูน เขาผสมยัง
รอผสม
ผสมไม่ทันนะฮะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปต่อแถวต่อแถว
เลยถือโอกาสนะฮะมา
พลังมดพลังมด พลังมดพลังมด
เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปแป๊บนึงนะคะ
ไปทางไหน
เดี๋ยว คนผสมปูนขออนุญาตพักก่อนแป๊บหนึ่ง
ไปทางไหนไปทางไหน ทางนี้บ่ เขาว่า12เนาะ นี่นะคะเราก็จะต่อแถวอีกแล้ว เอาไปทางนี้ดีกว่าเพราะว่าแอดชัยยังทำอยู่เนาะ เอาไปไทยบ้านนี่แหละมันจะได้สวย <laughs>
อัดทีเดียวสองเครื่องเลย
แอดชัยนะคะตอนนี้ เราก็อยู่ในระหว่างนะคะตั้งแถวนะคะยังไม่ได้มีแถวเนาะ ก็มาดูแอดชัยก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไปตัก
ตักก็ได้ บ่ยากตักก็ได้ดอก
เพราะว่าคนก็ผสมปูนอ่ะเหนื่อยแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวแม่ถินจะเป็นคนตักก็ได้ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะ แล้วถ้าพร้อมก็ตักให้เลยเดี๋ยวถ้าไม่พร้อมก็รอ พอได้ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปเนาะก็ขอ จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ทำไมเข้าไปเข้าไหนเนาะ
อย่าลืมเด้อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะในนามช่องแม่บุญถินกกอกนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทีพีสกินนะคะครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เซรั่มเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคคอนพัทเบต้าคูแคนนะคะตอนนี้มีนะคะกาแฟนะคะ อย่าลืมเด้อมาช่วยนะคะกันนะคะ ร่วมสร้างองค์ปู่นะคะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะผ่านยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ